สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมทีเด็ดบายบอล FC คลับอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 คู่เด็ด 3 รายการที่น่าสนใจมากๆ ทั้งบอลสโมสร และบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน พร้อมชี้เป้าให้ทุกท่านได้มั่นใจในการลงทุนครับ มาดูคู่แรกกันเลยครับ เป็นการเจอกันระหว่างไลออนซิตี้กับชานยูไนเต็ด คู่นี้มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆไลออนซิตี้ทีมจากสิงคโปร์รายนี้ ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆครับ 5 นัดหลังสุด ชนะถึง 3 เสมอ 1 และแพ้แค่นัดเดียว พวกเขาสามารถชนะทีมแกร่งอย่างเซลังงอ เกมล่าสุดก็ถล่มบาเลสเตียคาซาไป 4-1 แสดงถึงเกมรุกที่จัดจ้านมาก ชานยูไนเต็ด ส่วนทีมจากเมียนมานี้ ผลงานในลีกดีก็จริง ชนะ 4-0 และ 5-1 แต่เมื่อออกไปเล่นในรายการระดับทวีปจะออกอาการทันทีครับหนึ่งนัดหลังสุดในรายการระดับทวีป พวกเขาแพ้ยับ เกมรับค่อนข้างมีปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่มีคุณภาพสูง สถิติการพบกัน คู่นี้เคยเจอกัน 2 ครั้งในปี 2018 และเป็นไลออนซิตี้ที่ชนะได้ทั้ง 2 นัด จากฟอร์มที่แตกต่างกันชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อออกนอกบ้านของชานยูไนเต็ดทำให้ผมมองว่าไลออนซิตี้ดูดีกว่าทุกประตูครับ น่าจะอาศัยเกมรุกที่ดุดันบดเอาชนะไปได้ไม่ยาก ชี้เป้าไลออนซิตี้ครับ มาดูคู่ของทีมไทยกันบ้างครับ True Bangkok United เปิดบ้านรับการมาเยือนของนัมดิน FC จากเวียดนาม Bangkok United ฟอร์มช่วงหลังของแข้งเทพดูจะแผ่วลงไปเล็กน้อยครับ 5 นัดหลังสุด พวกเขาเสมอไป 3 และแพ้ 2 นัดติดต่อกัน ล่าสุดแพ้อยุธยา 3-1 ในลีก และแพ้เปอร์ซิบบันดุง 0-1 ในบอลถ้วย ต้องเร่งเรียกฟอร์มด่วนเลยครับ นำดิน ทีมจากเวียดนามรายนี้ ฟอร์มค่อนข้างโหดครับ ชนะมา 3 จาก 5 นัดหลังสุด โดยเฉพาะชัยชนะเหนือชานยูไนเต็ดถึง 3-0 และการถล่มอีสเทิร์น AA 9-0 แสดงให้เห็นว่าเกมรุกกำลังเข้าฝักสุดๆ สถิติการพบกัน คู่นี้เคยเจอกัน 2 ครั้งช่วงปีที่แล้ว ผลัดกันชนะและเสมออย่างละครั้ง แต่ฟอร์มล่าสุดของนำดินต้องบอกว่าน่ากลัวจริงๆครับ แม้ว่าแบงคอกจะได้เล่นในบ้าน แต่ฟอร์มช่วงนี้ไม่มั่นคงเลยครับ สวนทางกับนำดินที่เกมรุกกำลังดุดันและมั่นใจสุดๆ คู่นี้โอกาสยิงกันเยอะค่อนข้างสูง และนำดินมีโอกาสที่จะบุกมาสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้ครับ ชี้เป้านำดิน FC เน้นไปที่การรองหรือมองสกอร์สูงครับ มาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลหญิงครับ เป็นศึกดาร์บี้แมตช์อาเซียน เวียดนามหญิง พบฟิลิปปินส์หญิงครับ ฟอร์มดุดันตามมาตรฐานครับ 5 นัดหลังสุดชนะถึง 4 นัด ล่าสุดถล่มอินโดนีเซีย 5-0 และชนะเมียนมา 2-0 จุดเด่นคือเกมรุกที่หลากหลาย และเกมรับที่เหนียวแน่น ฟิลิปปินส์ฟอร์มกำลังพีคสุดๆครับ 3 นัดหลังสุดชนะรวด ล่าสุดเพิ่งเอาชนะไทย 2-1 และถล่มมาเลเซีย 6-0 แสดงถึงการพัฒนาที่ก้าวกระโดดมาก สถิติการพบกัน คู่นี้เคยเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด เวียดนามชนะ 2 ฟิลิปปินส์ชนะ 2 และเสมอ 1 โดยเฉพาะการเจอกันในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์เพิ่งชนะ 1-0 เป็นคู่ที่สูสีมากครับ ฟอร์มล่าสุดของฟิลิปปินส์ร้อนแรงจริง ๆ แต่เวียดนามก็ยังคงเป็นทีมที่เก๋าเกมและเล่นเป็นระบบ เกมนี้รูปเกมน่าจะผลัดกันรุกรับ และสู้กันถึงวินาทีสุดท้าย แต่ด้วยโมเมนตัมที่ดีกว่าในช่วงหลัง ผมขอเอนเอียงไปทางทีมที่กำลังแรงครับ ชี้เป้า ฟิลิปปินส์หญิงครับ นี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดประจำวันนี้ครับ ได้แก่ ไลออน ซิตี้ นัมดิน เอฟซี เน้นไปที่การรองหรือมองสกอร์สูงครับ ฟิลิปปินส์หญิงมีโอกาสสูงที่ไม่แพ้หรือเบียดชนะได้ครับ หวังว่าข้อมูลของทีเด็ดบายบอล FC Club จะช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอให้โชคดีในการเชียร์ และขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ครับ สวัสดีครับ